สนับสนุนรายการโดย พี่ป่าจะเอ๋ ดูดวงแบบกราฟชีวิต ดูสิ่งลี้ลับ สนใจติดต่อจองคิวได้ที่ เบอร์โทร 0853664565 Facebook จิตสุภาวงศ์ตี Line ID PAR-1303
พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน <laughs> พี่ศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณนี่
สวัสดีครับผม
ครับผม
บอกว่าพี่ใหญ่แห่งวงการนักเล่า อืม
โอ้โหพี่ใหญ่ตัวจริงกับพี่ป๋อง ท่านป๋องไม่ใช่ผม
<laughs> ผมตัวใหญ่ฮะหมายถึงตัวใหญ่
อ๋อตัวใหญ่โอเคตัวใหญ่รับได้
<laughs> ครับ เออ
อ่าโอเคได้ได้
ตั้งชื่อมา ได้มันไม่แพ้ใครอยู่แล้วนะฮะชื่อเรื่องว่าโดดเป็นโดดตายพี่ศักดิ์เรื่องนี้เป็นยังไงพี่เชิญเลยครับพี่
ครับ ครับก็สวัสดีคุณเน่แล้วก็ผู้ฟังทุกท่านนะครับเรื่องนี้นี่ถ้าอย่าไปเทียบกับเซนหนึ่งนะครับขอให้ตั้งใจฟังสบายๆนะครับ
อืม
แล้วก็เรื่องนี้ก็ คือเป็นเรื่องของ เพื่อนคนหนึ่งนะครับ พวกเราอยู่ในเหตุการณ์กันหมดนั่นแหละ
ครับ
นะครับแล้ว ชื่อเนี่ยผมสมมุติหมดเลยนะ
อืม
ไม่ได้พูดถึง ชื่อจริงอะไรพวกนี้
ครับ
นะครับโอเคเสียงฟังชัดใช้ได้นะ
ชัดเจนฮะ
โอเคเราเข้าเรื่องแล้วกันนะครับ ตอนนั้นนะสมัยนั้นน่ะ พี่ประมาณอายุ 14-15 แล้วล่ะนะครับเขาคนนี้ว่า ด้วยความที่ว่าบ้านเราทำไม้ใช่ไหมคุณเนตร
อืม
คราวนี้ เราอ่ะก็ต้องบางทีเนี่ย ต้องการที่ไป ป้าส่งไปเรียนรู้ที่ว่าแบบ บ้านของพวกลูกน้องป้าเขาอ่ะนะครับ
ครับ
ที่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยได้กลับ มาที่บ้านที่กรุงเทพสักเท่าไหร่
อืม
นานๆจะกลับทีปีนึงเนี่ย สักครั้งสองครั้งแค่นั้นเองนะครับ
ครับ
ซึ่งในกลุ่มพอเรากลับมาเนี่ยในกลุ่มของพวกผมเนี่ย พวกพี่เนี่ย ก็จะมีกลุ่มหนึ่งเนี่ย ที่เราชอบเล่นน้ำกัน นะครับ ที่เราเล่นน้ำเนี่ยเราจะมีบ้านเป็นคนที่ต้น ซึ่งบ้านต้นเนี่ยอยู่ริมตลิ่ง นะครับอยู่ริมคลองเลยซึ่งบรรยากาศก็จะดี นะครับแล้วตอนสมัยเด็กๆก็ชอบไป โดดน้ำเล่นน้ำนะครับ
อืม
ซึ่งถัดจากบ้านต้นเนี่ยไปนิดเดียวเนี่ยก็จะมีบ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งบ้านหลังเนี่ย นะครับ มีต้นมะกอกต้นเบ้อเร่อเลย นะครับกิ่งเขายื่นออกไปในน้ำอะไรเงี้ยที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นที่ที่เราแบบชอบไปโดดน้ำเล่นนะครับ นะสมัยเด็กๆบางทีก็มีพวกว่าตัวเด็กตัวโตกว่าอะไรเงี้ย นะครับ
ครับ
เขาก็เอาเชือกอะไปผูกที่กิ่งต้นมะกอกนะครับแล้วก็ เกาะเชือกกระโดดนะฮะ ให้แบบ ไกลๆอะไรนะสนุกสนาน
เออเออโหนโหนต้นแล้วก็โดดลงไปอาๆ
นะ โหน ใช่โหนต้นแล้วมันสมัยนั้นคือเป็นเรื่องที่สนุกมากคือความบันเทิงสมัยนั้นของพวกเรานะครับ
ครับ
แล้วด้วยความที่ว่าพอโตขึ้นทุกคนก็แยกย้าย นะครับบางคนก็ไปเรียนต่ออะไรเงี้ยผมเองก็เรียนนะแต่ไปเรียนอยู่ต่างจังหวัดไปเรียนภาษาจีน
อืม
ซึ่งก็ไม่ได้อะไรกลับมาเลยสักตัว
อืม
นะครับซึ่งหลังจากที่ผมได้กลับมาที่บ้านที่กรุงเทพ <coughs> ก็ด้วยความคิดถึงเพื่อนเนาะ ก็เลยกะว่า จะไปหาเพื่อน
ครับ
นะครับหลังจากที่เรากลับมาแล้วก็พูดคุยกับป้าอะไรเรียบร้อย เย็นๆนะครับก็คือมันสมัยนั้นน่ะ แอร์ น่าจะมีแต่ยังไม่มีปัญญาติด นะครับ
อืม
เราก็รู้สึก คันเนื้อคันตัวเนื้อตัวเหนียวๆเดี๋ยวไปว่าแล้วไปหาไอ้ต้นที่บ้านดีกว่า นะครับเพื่อที่จะไป แล้วว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยเดินเข้าไปหามันที่บ้านเพื่อน นะครับหลังจากที่เข้าไปแล้วก็กะว่า จะได้ไปเจอพวกเพื่อนเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย คิดถึงด้วยความคิดถึง
อืม อืม
หลังจากที่เราเดินเข้าไปเนี่ย นะครับคือบ้านเพื่อนคนเนี้ยเข้าไปมันต้องผ่านสวนนิดนึงแล้วก็
ครับ
ถึงจะถึงริมคลอง ใช่ไหมฮะช่วงที่ระหว่าง เราเดินเข้าไปเนี่ยนะครับสวนสมัยของพี่อ่ะมันก็จะค่อนข้างจะเป็นอะไรที่แบบ เปลี่ยวๆเนาะ
อืม
มันยังไม่มีอะไรก็คือคำว่าสวนอ่ะ
ครับ
เพราะเราต้องเดินทะลุตัดออกไปแล้วก็เพื่อไปเจอบ้านเพื่อนตรงเนี้ยที่อยู่ริมคลองมันซึ่งมันใกล้ที่สุดแล้วล่ะ
อืม ครับ
ก็ทำให้เรา ต้องเดินไปทางนั้นนะครับพอแล้วเนี่ยที่เราเดินทะลุออกมาได้แล้วเนี่ยเราก็เจอริมคลองแล้วก็เจอบ้านคนละ เป็นบ้านคนที่แบบ ปลูกติดอยู่ริมคลองสองฟากเลย นะพี่ก็เดินเข้าไปแล้วก็ ก่อนที่เดินเข้าไปเนี่ยพี่แวะไปหาเพื่อนคนหนึ่งที่ไอ้ชัย บอกให้ชัยเฮ้ยไปว่ายนะครับซึ่งตัวชัยเนี่ยมันก็เพิ่งกลับมาจาก ต่างจังหวัดเหมือนกัน
ครับ
นะฮะถามว่าเราเจอกันแล้วก็ชักชวนกันไปหาเพื่อนกลุ่มเพื่อนกัน พอเราไปถึงบ้านของต้นเราก็ตะโกนเรียกเฮ้ยต้น มีต้นอยู่เปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในบ้านมันก็เงียบอะนะ
อืม
เราก็มองเอ๊ะแล้ว ต้นมันไปไหนสงสัยต้นมันไม่อยู่ นะครับแต่บ้านหลังถัดไปนะคือบ้านของพี่ไก่ที่ เรารู้จักอยู่เป็นพี่ผู้หญิง นะครับเอ้ยชัยงั้นเดี๋ยวเราลองไป บ้านพี่ไก่ดูว่า ไอ้ต้นมันอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะพี่ไก่เนี่ยเราก็สนิทกับ ตัวพี่ไก่อยู่แล้ว นะครับก็เลยชักจูงกันไปก็ เข้าไปพอเราเดินคือมันเดินไปนิดเดียวเองอะนะฮะไม่ประมาณสัก100 เมตรอะ ก็เป็นบ้านพี่ไก่แหละเข้าไปแล้วก็เห็นพี่ไก่นั่งอยู่ริมระเบียง
ครับ
ซึ่งถ้าจะเป็นริมระเบียงเนี่ยมันก็จะเป็นต้นมะกอกน้ำ แล้วพอเรา เดินมาถึงบ้านพี่ไก่เขาบอกพี่ไก่สวัสดีครับอะไรเงี้ยพี่ไก่ก็หันมามองพวกเราอ้าว ตีกับชัยเหรอ ไปไงมาไงแกก็ทักเราพวกเราอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม พวกเราก็ เดินเดินเข้าไปแล้วเราได้ยินเสียงโดดน้ำตุ้มตามตุ้มตามเราก็ไปมองเฮ้ย อ้าว ไอ้หนึ่งไอ้สองไอ้สามสามคนเนี่ย นะครับมันกำลังเล่นน้ำอยู่อ้าว พวกเองมาอยู่นี่กันเหรอวะอะไรเงี้ยคือทุกคนทั้งหมดจะรู้จักกันหมดใช่ไหมครับ
อืม
เขามอง เนี่ยมาเล่น เล่นน้ำอยู่ที่บ้านพี่ไก่เนี่ยพี่ไก่บอก แล้วสองคนนี้ไปไหนมาไหนไปมายังไงก็บอกว่า มาหาต้นก็ ซื้อพวกของกินพวกเครื่องดื่มมานะครับ คือสมัยนั้นต้องบอกคนหนึ่งว่าพวกพี่ค่อนข้างเกเร
อืม
ซื้อเหล้ามากินนะพูดง่ายๆนะครับเราก็เนี่ย
ครับ
กะมาหาต้นมานั่งกินเหล้าริมน้ำมาว่าจะว่ายน้ำสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยบอกพี่ไก่เอาพี่ไก่ก็บอก
อืมอืม
งั้นขึ้นเรือนมาก่อนขึ้นบ้านมาก่อนขึ้นบ้านแล้วก็ขึ้นบ้านไป นะ พี่ไก่ก็บอกไปเตรียมกงเตรียมแก้วอะไรมาจัดวางให้พวกเรา นะครับแล้วก็ นั่งพูดคุยสารทุกข์สุขดิบว่า เพราะไม่ได้เจอกันนานเพราะพวกผมอะนานๆที่จะ มาที่ บ้านสวนตรงเนี้ย
ครับ
นะครับซึ่งไอ้สามตัวนั้นก็นั่งเล่นน้ำกันอยู่ นะครับด้วยความที่ว่าค่อนข้างอ้าวอากาศค่อนข้างร้อนนะครับเลยบอกเดี๋ยวไปขอลงน้ำกันหน่อยดีกว่า
อืม
นะครับ ก็ ไปว่ายน้ำเล่นกัน แล้วเราก็มองขึ้นไปข้างบนตรงกิ่งมะกอกคุณเมธ
อืม
แล้วก็ คิดถึงเรื่องเก่านะเนี่ยไม่ได้โหนให้เดี๋ยวมาโหนกันดีกว่า นะไอ้หนึ่งก็ ปีนขึ้นไปคนแรกเลย นะครับแล้วก็ หยิบเชือกแล้วก็เหวี่ยงตัวก็โดดตุ้มแล้วมันทำให้คิดถึงเรื่องเก่าๆแล้วก็ ตัวเราเองก็ค่อยๆขึ้นไปก็ไปโหน
ครับ
นะครับไปโหนแล้วก็ โดดลงตุ้มไอ้ชัยตามขึ้นมานะครับระหว่างที่ชัยตามขึ้นมาเนี่ย นะครับซึ่งเชือกเนี่ย นะครับ ธรรมดาถ้าเรายืนอยู่ริมตลิ่งเราจะคว้าไม่ถึงถูกไหมเราต้องปีนขึ้นไปถูกไหม
อืม
นะครับปีนขึ้นไปแล้วก็คอยไปจับเชือกแล้วก็เอาตัวเองเหวี่ยงลงไปซึ่งระหว่างที่ไอ้ชัยมันจับเชือกขึ้นมาเสร็จปุ๊บมันกำลังจะเหวี่ยงตัวเองไปอ่ะ คืออยู่ไอ้สองไม่รู้มันมาจากไหนอ่ะ มันคว้าเชือกมาเสร็จปุ๊บมันพันรอบคอไอ้ชัยแล้วก็ถีบไอ้ชัยอ่ะลงมาเลยอ่ะ
เฮ้ย ครับ
มันก็ ร้องโวยวายดิเชือกมันพันทีนี้แทนที่ว่า มันจะตกลงไปใช่ไหมพอดีไอ้ชัยอ่ะมันคว้ากิ่งไม้ได้อยู่ใช่ไหม แต่ตัวไอ้สองอ่ะมันยังจับเชือกทิ้งอยู่ทุกคนก็โกนเฮ้ยไอ้สองมึงทำอะไร ไอ้สองก็หันมายิ้มของเรายิ้มก็ใหญ่ใหญ่ยิ้มนึงเขาบอก กูมาแกล้งมันเล่นแค่นั้นเองแล้วไอ้สองมันก็ปล่อยเชือก
อื้อฮือ
พอปล่อยเชือกเสร็จแล้วมือของไอ้ชัยอ่ะมันก็ลูดต้นไม้แล้วก็จับเชือกแล้วก็ หล่นน้ำมันตูมใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็พอทะลึ่งขึ้นมาเฮ้ยไอ้สองมึงเล่นอะไรบ้าอย่างนี้วะมันก็หัวเราะโอ้โหพวกมึงแหมเล่นสนุกเอง อย่าไปกลัวปอดนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยบอก
อืมอืม
ไอ้เล่นอย่างนี้มันเล่นไม่ถูกนะมึง ไอ้สองมันก็ไม่สนใจอะไรคว้าเชือกแล้วก็ เหวี่ยงตัวมันกระโดดลงน้ำไอ้ตรงนั้นก็คือก็ด้วยความเป็นเพื่อนนะก็ไม่อยากจะแบบ เรื่องมากอะไรอ่ะไอ้อย่าง
ครับ
ไอ้พวกเนี้ยไอ้สามตัวเนี้ยมันชอบเล่นแผลงๆอยู่แล้วไงครับ แต่พอตรงนี้ชัยมันก็แบบ ไม่ happy อ่ะมันก็เลย เดิน ขึ้นบนฝั่ง ตัวพี่เองก็ ว่ายน้ำเราก็มอง ไอ้พวกนี้มันเล่นอะไรกันวะ
อืม
เราก็ ไม่อาจสนใจขึ้นฝั่งดีกว่าเว้ยไม่สนุกละ แต่กำลังเดินขึ้นไปโอ้โหเราเห็นอะตรงคอไอ้ชัยอะโอ้เป็นรอยเชือกอะ
อืม
รัดเป็นรอยเชือกลึกเลยนะ แดงเลยอะ แล้วเราก็เฮ้ยเป็นไรเปล่าวะ บอกไม่เป็นไรไปนั่งก็ไปนั่งคุยกับพี่ไก่พี่ไก่บอกเป็นไรหรือเปล่าชัย ซึ่ง ชัยบอกอ๋อก็เจ็บนิดหน่อยพี่แต่ดีแต่ไม่เป็นไรครับ ก็เลยอารมณ์เปลี่ยนก็เลยก็นั่งคุยกับพี่ไก่ไปไอ้สามคนนั้นพอเล่นน้ำเสร็จมันก็ขึ้นมา
อืม
นะเราตั้งวงนั่งกินเหล้ากันไอ้สองก็บอกไอ้ชัยกูขอโทษกูหยอกเล่นแค่นั้นเฮ้ยมึงหยอกไอ้ชัยด้วยความมันกุ่นๆอยู่แล้วบอกมึงหยอกเล่นอะไรอย่างนี้วะ ไอ้ชัยไอ้สองเลยบอกหน้าแหมกูแค่หยอกเล่นกูไม่ได้เจอมึงตั้งนานกูก็แค่แกล้งมึงแค่นั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยไอ้ชัยก็
อืม
ด้วยความเป็นกูยกโทษให้ก็ได้ ทุกคนก็นั่งกำลังนั่งกินเหล้าพี่ไก่ก็เลย ลุกขึ้นก็เดินเข้าไปในครัวไปทำกับข้าวให้พวกเรากิน
ครับ
ตอนนั้นน่ะก็คือตอนที่ผมไปก็มาสัก 4-5 โมงเย็นได้แล้วแหละคุณเนตร แล้วเราก็นั่งกินกันก็คุยกันเรื่อยเปื่อยถึงเรื่องเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วถามไอ้สามตัวนี้มันทำงานอะไรบ้างหรือว่าไปเรียนต่ออะไรยังไง ไอ้สามคนนี้ก็บอกมันก็ไม่ได้เรียนต่อหรอกมันก็อยู่แถวเนี้ยก็ด้วยความที่ว่าแบบ สมัยนั้นอ่ะมัน ใครที่ไม่มีทุนทรัพย์มัน ก็ไม่สามารถที่จะเรียนต่อได้ใช่ไหมคุณเนตร
อา ครับ
มันก็เลยเตะอยู่แถวนั้นน่ะก็คือทำงานแบบกะเลกะล่าไปเรื่อยเปื่อย ซึ่งหลังจากที่พี่ไก่เขาจัดกับข้าวเสร็จเขามาวางสามคนนี้ก็แบบโอ้โหเหมือนไม่รู้มันหิวมาจากไหนอ่ะ มันจ้วงจ้วงจ้วงเอากับคงกับข้าวนะทั้งจ้วงทั้งกระดกเหมือนกับคนหิวมาก่อนอ่ะ
อืม
ไม่ได้กินอะไรอ่ะมันก็หิวแล้วก็เราก็มองเฮ้ยมึงหิวอะไรมาจากนี้จากไหนวะเนี่ย ไม่กินไม่ได้แบ่งพวกกูเลยบอกไอ้สามตัวนี้มัน พอง ผงกหน้าขึ้นมาเนี่ยก็มองพี่ไก่ชัย ก็กูหิวอ่ะ
อืม
โกนใส่หน้าเราอ่ะตาของขวางแล้วเอ้ย มึงจะบ้าเหรอ กับข้าวก็เยอะแยะกูไม่แย่งมึงหรอกอะไรอย่างเงี้ยก็แซวกันไป เดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวกูออกไปซื้อที่ตลาดมาให้ก็ได้
ครับ
พวกมันก็บอก ไม่สนใจก็นั่งก้มหน้าก้มหน้าก้มตากิน ซึ่งหลังจากที่กินก็ นั่งกินเหล้ากัน นะครับอยู่ๆฝนก็ตก พอฝนตกลงมาเนี่ย คือบรรยากาศตอนนั้นน่ะ มันก็ทำให้แบบ ค่อนข้างจะมืดนิดนึงแต่
อืม
หลังจากที่ฝนตกเนี่ยพักเดียวเนี่ยมันก็หยุดก็ตกพรำๆแต่ทีนี้ว่า ด้วยความที่มันมีแสงไฟมันก็ทำให้เราแบบ มันคืนนี้ดูแบบสบายสบายเนาะ อะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่ นั่งกินก็ตึงๆกันสักพักนึง อยู่ๆไอ้สองก็พูดขึ้นมาว่า เฮ้ย มึงอยากดูโชว์พิเศษไหม
อืม
ไอ้เราก็บอกอะไรโชว์อะไรวะ เนี่ยเดี๋ยวกูจะโดดท่าแปลกๆให้มึงดูเอามา ไอ้สองไอ้หนึ่งกับไอ้สามอ่ะก็บอกเดี๋ยวพวกกูจำให้มึงดูเอามา เราก็มองเฮ้ยมึงจะเล่นอะไรกันวะ
อืม อืม
ใช่ไหมล่ะ แล้วหลังจากที่มันบอกแล้วมันก็เดินไปที่ริมตลิ่ง ปีนขึ้นไปต้นมะกอก นะคนแรกเลยคือไอ้สอง
ครับ
มันปีนขึ้นไปตรงก้านมะกอกเสร็จปุ๊บมันก็สาวเชือกขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ใช่ไหมคืออยู่มันก็เอาเชือกเนี่ย นะพันมัดที่คอ
เฮ้ย
แล้วมันก็โดดลงไปเลย ปึ๊ก ห้อยตองแตงตองแตงตองแตงอยู่ตรงนั้นน่ะ
ครับ
ไอ้ พี่กับไอ้ชัยก็มองอยู่แล้วก็เฮ้ย เล่นอะไรแล้วมันก็ คือมันตองแตงตองแตงก็ หันกลับมาแล้วก็ ขายเชือกแล้วก็ เป็นไงสนุกไหม ตู้ม ไอ้หนึ่งกับไอ้สาม ทำเหมือนกันเลย
อืม
ก็คือคว้าเชือกขึ้นมาเสร็จพันรับคอแล้วก็กระโดดอะ
อืม
กระโดดแต่
ครับ
คนเราถ้ากระโดดก็คือ มันต้องตกน้ำไปเลยถูกไหมคุณเนตร
เออ
แต่มันดันมัด เอาเชือกมัดคอมันแล้วมันก็โดดลงไปอ่ะ
อืม
มันไม่ตกน้ำมันค่อยตกแต่ว่ามันก็ค่อยตกน้ำคือมันผิดปกติแล้วอ่ะ
อืมอืม
แต่สิ่งที่เราตกใจยิ่งกว่าคืออะไรรู้ป่ะคุณเนตร
ครับ
พี่ไก่กับหัวเราะบอกทีเดี๋ยวพวกนี้มันทำตลกดีเนอะ เราก็บอกเอ้ยพี่ไก่ไอเนี่ยมันเหมือนผูกคอตายแล้วนะพี่
เฮ้ย
ไก่อยู่ๆพี่ไก่ก็หันมาเอ้า ตีกับชัยไม่ลองไป โดดเล่นกับเขาบ้างเหรอ เราด้วยความตัวพี่เองอะรู้สึก มันก็เฮ้ย มันน่าสนุกอยู่ๆมันความรู้สึกมันตรงนี้ขึ้นมา แต่ไอ้ชัยอะ มันลุกขึ้นเลย
ครับ
มันลุกขึ้นเสร็จปุ๊บมันเดินไปที่ ริมตลิ่งทันทีเลย แล้วก็ปีนขึ้นไปต้นมะกอกแล้วก็ กำลังจะคว้าเชือกอ่ะ อยู่ๆก็มีเสียง ไอ้ตีไปช่วยชัยเร็ว ด้วยความที่แบบ เสียงไอ้ต้นนะเสียงเพื่อนแล้วก็ทำให้เราตกใจใช่ไหมพอเราตกใจเหมือนเราได้สติอะเนี่ยคุณเนต
อา
เราก็รีบเฮ้ย เอาไอ้ชัยมึงไปทำอะไรตรงนั้นเราก็รีบลงจากเรือนมานะวิ่งไปตรงที่ต้นมะกอกไอ้ชัยอ่ะซึ่งกำลังจะแบบเอาเชือกพันคออยู่อ่ะ
อืม
นะ แล้วพี่อ่ะขึ้นไปอ่ะกำลังจะขึ้นไปไอ้ชัย โดดลงมาแต่อยู่ๆพอโดดลงมาเนี่ย เดชะบุญว่าเชือกมันอ่ะมันไม่ได้ผูกเป็นปมถูกไหม
อืม
มันโดดลงมาก่อนคือเชือกมันก็เคยรัดแล้วมันก็หลุดได้อ่ะ
ครับ
แต่มันก็ตกลงนั้นตูมพี่ก็เลยรีบ โดดลงน้ำแล้วก็ไปคว้าตัว ไอ้ชัยขึ้นมา ลากลากลากมันมาแล้วก็มองเฮ้ยมันอะไรกันเนี่ย แล้วก็มีเสียงไอ้ต้นดังมาเฮ้ยมาทางนี้มาทางนี้แล้วก็มองเห็นไปคือบ้านต้นอ่ะเปิดไฟแหละ ใช่ไหม พอบ้านต้นเปิดไฟพี่ก็ไม่รู้แหละ ลากไอ้ชัยขึ้นมาไอ้ชัยไปบ้านต้นก่อน แล้วก็วิ่งไปเราเห็นมีแสงไฟของไอ้ต้นเนี่ยส่องมาทางเฮ้ยมันนี่ไอ้ต้นกวักมือมันพอเราวิ่งไปถึงตรงนั้นเสร็จเนี่ยอยู่ๆเสียงพี่ไก่อะพูดขึ้นมา ไอ้ต้นมึงมายุ่งอะไรด้วย พอพูดอย่างเงี้ยเราก็ยิ่งมองเข้าไปใหญ่พอเรามองอะ สิ่งที่เราเห็นอะคือไอ้สามตัวอะมันนั่งอยู่บน กิ่งต้นมะกอกอะคือโดยสภาพนั่งยองๆกันอยู่อะ
อา
เนื้อตัวเปียกเลยแต่ครั้งเนี้ย สภาพมันไม่เหมือนก็คือตัวมันเขียวอะ
อื้อฮือ
ตัวมันเขียว แล้วพอเราไปถึงบ้านต้นนะคุณเนตร หันกลับมา สิ่งที่เราเห็นน่ะคือพี่ไก่จากที่ยืนอยู่ริมระเบียงนะ แต่ตัวแกตอนเนี้ยคือไปแขวนตองแต่งอยู่บนกิ่งมะกอกคุณเนตร
เฮ้ย อ้าว
โอ้เฮ้ยแล้วก็บอกเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเราก็พอขึ้นเรือนของขึ้นบ้านของไอ้ต้นได้ต้นบอกไปเลยมึงเข้ารีบเข้าบ้านไปเลย เดี๋ยวมีอะไร มึงจะออกมานะ
เฮ้ย
เรารีบวิ่งเข้าไปในบ้านไอ้ต้นเลยเราก็ คือด้วยความแบบ อยากรู้อยากเห็นอยู่อ่ะก็เปิดแง้มดูหน้าต่างนิดนึงอ่ะเพื่อมองอ่ะแล้วก็ยังเห็นแหละคือตัวพี่ไก่เนี่ยแขวนคอตกแต่งแล้ว คือสภาพที่เห็นนะคือผมกับแกเหมือนกับร่วงเป็นกระหย่อมกระหย่อมกระหย่อมอ่ะเหมือนกับ
อื ม
ผมเสียชีวิตไปแล้วอะไรอย่างนั้นแล้วไอ้สามตัวนั้นน่ะ
ครับ
คือสภาพคือห้อยตรงแต่งเหมือนพี่ไก่เลย สี่ศพอยู่ตรงนั้นน่ะ
สี่ศพ
ใช่สี่ศพอยู่ตรงนั้นเลย พอเรามองเราก็รีบปิดแล้วก็ เสียงที่เราได้ยินออกมาจากปากพี่ไก่ ไอ้หนึ่งไอ้สองไอ้สามบอกว่า ตีใช่ มันเล่นด้วยกันสิสนุกนะ
โอ้ย
เหมือนอยู่ด้วยกันไหมเนี่ย โดดอย่างเงี้ยสนุกนะแล้วก็เสียงมันตูมตูม พวกพี่อ่ะ อยู่ในบ้านต้นน่ะตอนไอ้ต้นมันเข้ามา พวกมึงอย่าเพิ่งออกไปไหนอย่าเพิ่งออกไปไหนเนี่ยห้องพระไปอยู่ที่ห้องพระก่อน เราก็เดินเข้าไปที่ห้องพระแล้วก็บอกพวกมึงนอนอยู่ในนี้เนี่ย ไม่ว่าเสียงอะไรเกิดขึ้นแล้วพวกมึงอยู่เฉยๆนะ
อืม
แล้วหลังจากที่ คือด้วยความกลัวแล้ว
อืม
เนี่ยเราก็อยู่ในห้องพระเนี่ยแหละ นะครับ แล้วอยู่ๆก็มีเสียงอะนะ มีคนเรียกใครอะใครอยู่ในห้องพระ ซึ่งเป็นเสียงของพ่อกับแม่ของต้น
อืม
แล้วเราก็บอก พ่อแม่ผมตีกับชัยครับ
อืม
พ่อกับแม่ก็เปิดผัวเข้ามาแล้วก็อ้าว สองคนมาตั้งแต่เมื่อไหร่มายังไงเข้ามาได้ยังไงลูก แล้วก็มองไอ้ต้นอ่ะพาผมเข้ามา เนี่ยผมเจอพี่ไก่ไอ้หนึ่งไอ้สองไอ้สามเนี่ย ผูกคอตายอยู่ต้นมะกอก
อืม
โอ้โหเท่านั้นแหละทั้งสองท่านก็เข้ามาเสร็จปุ๊บก็ บอกงั้นอยู่ในห้องนี้ไปก่อนนะลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
อืม
นอนในห้องนี้ไปก่อนลูกเขาก็เอาผ้าห่มอะไรอะให้เรานอนมาให้เรานอนแล้วเขาก็นอนอยู่ในห้องนั้นเลยห้องพระเลยอะนะครับจนรุ่งสางอะคุณนี่
ครับ
แต่ก่อนรุ่งสางคือเสียงอย่างเนี้ย ดังตลอด ตีใช้เร็วมันดังอยู่ตรงหน้าเรือนไอ้ตรงหน้าบ้านไอ้ตรงริมตลิ่งของ
อืม เออ
ใบต้นอะเคาะประตูปัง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  มึงสองคนจะไม่ออกมาเล่นกับพวกกูเหรอ
เฮ้ย ขนลุก
มึงออกมามึงออกมา
เออเออ
โอ้โหทั้งคืนสั่นทั้งคืนคุณเนตร จนเช้าอ่ะ
อื้อ ฮือ
ซึ่งหลังจากเช้าแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับ เราออกมาจากห้องได้ พ่อกับแม่ก็พาเรามานั่ง แต่ก่อนที่จะพามานั่งบอกเดี๋ยวไปใส่บาตรกันก่อนนะ
อืม ครับ
ไปที่วัดกันลูก คือไม่รู้เหนือรู้ใต้เลย ท่านบอกให้ไปไหนก็ไปแล้วล่ะไม่รู้
เออ เออ
ออกจากบ้านไปปุ๊บ นะครับ ก่อนจะออกจากบ้าน ในห้องพระ นะครับเราออกมาปุ๊บ แล้วมันจะมีหิ้งอยู่ใช่ไหมครับ
อืม
แล้วพอมองไปที่หิ้งอ่ะคุณนี่ ผมกับไอ้ชัยนี่ตกใจผงะเลยอ่ะ คือข้างฝาคนสมัยก่อนก็จะแฝงรูปเอาไว้ใช่ไหม
อื้อฮือเออ รูปคนตาย
แต่ที่ ใช่นี่เรามองเห็นคือรูปของไอ้ต้นเนี่ยมันอยู่ในกรอบ
เฮ้ย ชาตะมรณะ
ก็คือ ใช่
อืม
แล้วก็หันไปมองพ่อกับแม่ก็บอก เดี๋ยว ค่อยเล่าให้ฟังเนอะ ไปใส่บาตรกัน
อืม
พอไปใส่บาตรอะไรเสร็จเรียบร้อยก็ไปนั่งคุยอยู่กับลานวัด แล้วก็ท่านก็เล่าถึงเรื่องทุกอย่างให้ฟังว่า ทำไมถึงมีเหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้น
อืม
พี่ไก่อ่ะเป็นผู้หญิงที่สวย นะมีใครมาจีบทุกคนแถวนั้นชอบ โดยเฉพาะไอ้หนึ่งไอ้สองไอ้สามเนี่ยคือ ชอบพี่ไก่แต่ไอ้สามตัวเนี่ย มันเป็นพวกแบบ ติดยา แล้วมีอยู่วันหนึ่งเนี่ย ไอ้สามคนนี้ไม่รู้ไปเกิด ไปทำอีท่าไหนคือเข้าไปข่มขืนพี่ไก่เขา
อืม อืมอืม
แล้วเอาพี่ไก่เนี่ย ทำแซงว่าไปผูกคอตายอยู่ ตนใต้กิ่งมะกอก
อืม
ซึ่งหลังจากที่ ตำรวจอะไรมาเขาก็จับ ไอ้สามคนนี้แต่ ไอ้สามคนนี้มันหนีไปแล้ว
อืมอืม
พอมันหนีไปแล้วเนี่ยเหมือนกับว่า ผ่านมาไม่นาน ก็จะมีคนเห็นเนี่ย ไอ้หนึ่งเริ่มจากที่ไอ้สองเนี่ย นะครับไปผูกคอตาย อยู่ใต้ต้นมะกอก
อืมที่เดียวกัน
ที่เดียวกันเลยแล้วตายทั้งหมด3คนแบบนี้เหมือนกันหมดเลย
อืม โอ้โห
โดยที่ว่าตำรวจไม่ได้จับด้วย
เออ
แล้ว ด้วยความที่เราก็งงแล้วก็ถามแล้วต้นตายยังไงอ่ะ ต้นน่ะ นะเขาเหมือนกับว่าเขาไปเล่นน้ำนี่แหละ ก็ไปเล่นที่ใต้ต้นมะกอกนี่แหละ
อืม
นะแต่ตอนนั้นน่ะ คือต้นเขาโดดพลาดหรือยังไงไม่รู้อ่ะเขาอ่ะโดนตอที่อยู่ในน้ำมองไม่เห็นอ่ะ พลาดตกอ่ะ
อืม
โดนตอเสียบทะลุร่างตายอยู่ตรงนั้น
อื ม อืม
นะครับ คือต้นอ่ะเสียชีวิตไปอ่ะประมาณ จากที่ผมไปอยู่2 ปีเนี่ยต้นอ่ะเสียไป2 ปีแล้ว
ครับ
และเหตุการณ์นี้เกิดมา2 ปีแล้วครับ
อ๋อ
เนี่ยแหละครับ
ทั้งหมด
เรื่องของคำว่าโดดเป็นโดดตาย
กี่ศพ ทั้งหมดกี่ศพพี่ศักดิ์
4-5 ศพ
อ๋อ รวมพี่ไก่ด้วยนะ พี่ไก่พี่ต้นแล้วก็ไอ้สามคนนั่น
พี่ไก่ ใช่
โอ้โห ที่เดียวกันหมด
ใช่ครับ
อืม
มีแต่ต้นที่ว่าตาย แบบ ตายแปลกนิดนึงคือเหมือนกับ
อืม
ลื่นตกมา เขาไปเล่นน้ำกับพวกอีกกลุ่มนะพวกไอ้หนึ่งไอ้สองนั่นแหละ
เออ
ลื่นตกลงมา แล้วก็โดนตอเสียบตาย
ไอ้
อยู่ตรงนั้น
โอ้โห ทุกวันนี้ต้นมะกอกต้นนั้นยังอยู่ไหม พี่ศักดิ์
ต้นมะกอกอยู่ครับ
ไอ้ โอ้โห เอาละฮะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะพี่ศักดิ์นะอู้ต้องฟังแล้วขนลุกนะกับสิ่งนี้ เราเนี่ย
ครับ
ได้ไปนั่งดู คนที่เสียชีวิตเขาทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสิ่งนี้ ซึ่งมันน่าขนลุกตรงที่ว่าแบบ เฮ้ยเขาก็โดดกันธรรมดาแต่ทีนี้เอาเชือกผูกคอผมเข้าใจได้เลยนะ เชือกผูกคอเป็นเกลียวอ่ะแล้วก็มันก็จะไปหยุดชะงักอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยลูดลงไป ซึ่งมันผิดวิสัยกับคนที่แบบใครล่ะจะเอาเชือกผูกคอแล้วก็แบบไปทำแบบนั้นถูกไหมพี่
อ่า ใช่ครับใช่
อ๋อ โอ้โห แหมนี่คือประสบการณ์ของพี่ศักดิ์นะ หรือว่าเป็นเรื่องเล่าที่เขาเล่าให้ฟังพี่
ไอ้นี่ประสบการณ์ตรงครับ
อ๋อประสบการณ์ตรง แหม่เราฟังแล้วรู้สึกขนลุกนะโดดเป็นโดดตายนี่นานๆไปหาเพื่อนเก่าทีสุดท้ายแล้ว ได้ไปอยู่ในห้องพระแล้วก็ไปเจอกรอบรูปนั้นก็คือรูปของเพื่อนนั่นแหละที่ตายไปแล้ว
ใช่ครับ
อื้อหือ
เขามาช่วยดีว่าเขามาช่วย
ใช่ อ๋อ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะพี่ศักดิ์โอ้โห
โอ้ ใช่ครับผม
เรื่องนี้รู้สึกหลอนนะนานๆพี่ศักดิ์จะเล่าในแนวของป่าซะมากกว่าเออแต่เรื่องแบบเนี้ยมันฟังแล้วรู้สึกอินตามเพราะว่าสมัยเด็กๆเราก็ชอบไปกิจกรรมเนาะในการที่จะสนุกสนานกันมันมีไม่กี่อย่างหนึ่งในนั้นก็มีการโดดน้ำนี่แหละ อ่า
ใช่
เออ
ใช่แล้วถ้ามีถ้าบ้านไหนมี อยู่ริมถนนมีต้นไม้ใหญ่ๆอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ต้องมีชิงช้ามาแขวนบ้างมีเชือกไว้สำหรับโดดบ้างครับ
<laughs> เออ เออเหมือนทำเตรียมยังไงไม่รู้เออ
อ่ะใช่
แล้ว ทุกปีก็จะมีเด็กหายไปทุกปี
ทุกปีใช่ตำนานเรื่องนี้มีเยอะ
อืมตกน้ำตาย ใช่ฮะ
มีเยอะ
เออ เอาละฮะพี่ศักดิ์วันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณจากใจที่นำเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนะพี่นะ